Vlog เบาๆนะ Vlog แนวตั้งนะคะ Vlog ขิงข่าจากกรุงลอนดอน ตอนนี้อยู่กลางเมืองเลย รอเพื่อนซื้อกาแฟอยู่นะคะ ก็มีคนเม้นต์มาบอกว่าแบบอยากให้มีไม้เซลฟี่นะคะ จะได้เห็นวิวข้างๆบ้าง ต้องขอโทษจริงๆนะคะ สะดวกแบบนี้ต้องขอโทษเลย แล้วดูไม่เห็นเลยเลยอยู่ลอนดอน แต่เห็นแต่หมวกนะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงแล้วกันว่าวันนี้บรรยากาศเป็นไงนะคะ โอเค ไปค่ะ อันนี้กลางมากๆนะคะ วันนี้เราอยู่กลางลอนดอนมากๆมากๆมากๆบรรยากาศวันนี้นะฮะ หมุนไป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  นะ อย่างที่บอก vlog ขิงข่าคือไม่มีอะไรนะคะ เน้นพูดไปเรื่อยนะคะ อยากพูดอะไรพูดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ไม่บังคับนะคะ ไม่บังคับให้ subscribe นะคะ ยอดวิวใดๆเนี่ยก็คือ ไม่เป็นไรนะคะ 20 วิวพอละก็มาต่อนะคะ วันนี้เนื้อหาก็ มีประเด็นหนึ่งเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับญาตินะคะที่ลอนดอนแล้วเขาจะมารับนี่มีเนื้อหามีเรื่องราวเขาจะมารับนะคะด้วยรถคันหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นรถที่เราแบบ เป็นรถที่แบบว่าอยากเห็นจริงๆว่ามันเป็นยังไงนะคะก็เดี๋ยวจะมารับบทนางรีวิวนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะก็อยู่กลางกรุงลอนดอนเสื้อผ้ามือสองหมดเลยนะคะวันนี้ นะคะเสื้อตัวนี้ประมาณ 2,000 บาทนะคะจากร้านมือสองนะคะแล้วก็กางเกงแซบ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  นะคะกางเกงก็ร้านมือสองเช่นเดียวกันแต่หมวกใบนี้ใส่บ่อยมากนะคะหมวกบ่อยมากบ่อยมากนะคะโอเคเดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าวันนี้ญาติจะมารับแล้วเราจะมารีวิวรถยังไงค่ะตอนนี้รอญาติมารับอยู่นะคะ อุ๊ย ตายละ มีคนชมว่าเซ็กซี่ ป้ายังชมเลยนะคะ อ๋อ แต่ร้านชื่อว่า Sexy Fish นะคะเขาไม่ได้ชมเรานะคะเรื่องราวคือจริงๆอากาศค่อนข้างหนาวแล้วแล้วก็เปรี้ยวใส่มาแค่เสื้อถักเพราะว่ารู้สึกว่าเอาอยู่แต่อากาศเริ่มหนาวก็เลยนะคะต้องขออนุญาต เดินเข้าไปใกล้ๆกับร้าน เพราะว่าด้านหลังให้ดูนะ มีเป็นเหมือนแบบ ฮีเตอร์หรือเปล่าเอ่ย นะคะคือตรงนั้นเป็นความอุ่นนะคะความอุ่นอยู่ตรงนั้นก็เลยต้องแกล้งเนียนๆเดินเข้าไปใกล้ๆค่ะ ก็จะไม่ค่อยมาย่านนี้แหละอย่างที่บอกว่าบ้านจะอยู่ฝั่ง East เราเป็นสาวแบบฝั่ง East นึกออกปะแต่ก็จะคิดถึงย่านนี้เพราะว่าแต่ก่อนก็คือแบบต้องมาตลอดชีวิตวัยเด็กนะคะตอนนี้โตแล้วนะคะ ตอนนี้แบบว่าแบบชีวิตนิ่งๆอยู่บ้านนะคะรดน้ำต้นไม้นะรอแฟนทำกับข้าวนะคะล้างจาน นะคะ <laughs> เราร้องไห้ไปเลยคิดถึงชีวิตวัยเด็กมันมาละ รถญาติดิฉันคุณ เดี๋ยวก่อนคุณ เดี๋ยวนะเปิดเอ้ยโอ้ยเปิดงี้คุณพี่ดิฉันรับบทรีวิวอยู่คุณพี่
เอาเชิญรีวิวได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วคุณ ขออนุญาตนะคุณญาติดิฉันมารับด้วยรถเทสลาค่ะ คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
คุณพี่ขับรถไปไม่ต้องยุ่งกับคุณน้องนะ
โอเคได้เต็ม
เมืองไทยไม่รู้มีอย่างแต่เป็นว่าลูกกับน้องยังไม่เคยเห็น
ใช่
แล้วกันแล้วก็ระบบที่คุณพี่เมาให้น้องฟังเนี่ยวันนี้จะมาลองดูกันก็คือระบบของการ
อืม ได้
ที่รถนางจะ ขับเองอย่างที่คุณพี่บอก
autopilot
เอ้ย
yeah
เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ก่อนจะไปแบบ autopilot เลยนะคะ ขออนุญาตถอดหมวกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ฉันอยู่กับวิทยาหัวเหอะ วันนี้อยู่กับญาติดิฉันนะคะคุณพี่วีของดิฉันนะคะ ผู้ซึ่งอยู่ที่ลอนดอนมานานเนาะพี่วีเนาะ
10 ปีเนาะ
10เนาะอันนี้เป็น vlog ที่ มือสมัครเล่นมากนะคะก็คือเน้นจะเป็นแบบว่าแนวตั้งนะคะ
ได้เลย
ไม่มีตัดต่อเลยคุณพี่
ไม่มีโอเคได้
ออกกล้องเราเก่งมะ
นิดนึงนิดนึงธรรมชาติป่ะ
คืออันเนี้ยจะบอกว่าพี่วีเป็นญาติตั้งแต่ที่ทุ่งลุงนะคะ อันนี้เป็นชาวทุ่งลุงหนึ่งคนที่ถือว่าแบบมาไกลมากนะวันนี้ก็มารับน้องมาดูแลน้องนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตคุณพี่มีเสียงเพลงให้น้องนิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลย
เรื่องราวคือเทสลาเนี่ยจริงๆ
โอเค
แอบได้ยินมาตลอดนะคะ นี่จะรับบทนางรีวิวแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยแบบว่าเห็นรถที่เมืองไทยเลยนะคะ เพราะว่า ตัวเราเนี่ยก็ไม่ได้ขับรถนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูความอลังก่อน เมื่อกี้ตั้งแต่จับ มือจับข้างนอกแล้ว
อืมใช่
รู้สึกว่าถ้าไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะ จะไม่รู้ว่าเปิดยังไง
ไม่รู้เลยถูกต้องเพราะว่าทุกอย่างมัน smooth ไปหมดเนอะ
ใช่ไหม
เออมันไม่มี
คือเ
handle เหมือนรถคันอื่น
มื่อกี้น้องพยายามจะแบบว่า เอ๊ะ ยังไง
อืม
คือแบบว่าเปิดยังไงสุดท้ายก็หาทางออกว่ามันน่าจะแบบว่าเนี่ยผลักออกอะไรเงี้ยแล้วมันก็เปิด่เข้ามาได้นะฮะให้ดู
เออ ใช ต้อง
ข้างในนะคะ นี่ คือความอลังคืออันนี้ เดี๋ยวจะมาเมาส์นะคะคุณพี่คุณพี่ขับไปนะ ไม่ต้องยุ่งกับน้องนะ
ได้จ้ะ
อ่ะ มีความกว้างอยู่นะฮะ อันนี้เป็นรุ่นอะไรพี่วีน้องถามได้ไหม
โมเดล3 3เขาเรียกว่าโมเดล3 เนาะ
อันนี้ไม่ได้เป็นการโฆษณาให้กับคุณอีลอน มัสก์
เออไม่มี
ใดๆ
คอมมิชชั่น
นะคะ อันนี้คือพูดเลยนะคะ คือไม่นะคะ เพราะว่าอะไรเขาไม่ได้จ้าง <laughs> แล้วก็เขาไม่จ้างด้วย เราเป็นใครเขาจะจ้างเราทำไม แต่ว่าอันนี้อยากให้เห็นจริง ๆ ว่ามันมีความอลังใน
ใช่เพราะเขาเน้นที่ว่าข้างหน้าตรงเนี้ยจะไม่ต้องมีอะไรมันรบกวนทั้งคนขับและคนนั่งหน้าจออันเดียวควบคุมทุกอย่าง
นี่ เนี่ยมันไม่มีอะไรตรงนี้เลยเหมือนที่รถทั่วไปจะมีนะ
ไม่มีเลย ใช่ถูกต้อง
เนาะ เนาะแล้วก็อันเนี้ยพี่วีหนูถามหน่อย อันเนี้ยคือมันคือแทนทุกอย่างของรถทั่วไปปกติเหรอ
ว่า ทุกสิ่งอย่าง
เอ
เปิดหน้าเปิดหลังควบคุมทุกอย่างว่าเออล้อลมแบนหรือว่าอาจจะทำทุกอย่างทุกสิ่งอย่างอยู่ในนี้แล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นไฟฟ้า
อ
maintenance มันเลยมีไม่เยอะไม่มีน้ำมันเบรกไม่มีน้ำมันเกียร์ไม่มีน้ำมันใดๆทั้งสิ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แค่เช็คว่าเออสภาพของแบตเตอรี่โอเคหรือเปล่าล้อโอเคหรือปิดแน่นไหมพร้อมที่จะเดินเครื่องหรือเปล่าแค่นั้นเอง
แล้วชาร์จไหนอันนี้ถามแบบว่าแบบคุณพี่คะรถไฟฟ้าคุณพี่ชาร์จแต่ลอนดอนมีจุดชาร์จเยอะนะ
โอ้จะ ที่สุดคือแบบว่าไอ้ทั่วไอ้เสาโคมไฟตามถนนน่ะไว้ชาร์จรถได้
เออ
เอาสิเออแต่ว่า
นี่เรื่องจริงเหรอแต่มันมีจุดชาร์จด้วยไงที่น้องเห็นที่เป็นจุดชาร์จของมันน่ะ
เรื่องจริงแต่ ถูกต้องใช่แต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกเสาจะชาร์จได้นะมันก็ต้องเป็นเสาที่สามารถชาร์จรถไฟฟ้าได้แล้วก็เทสลาเองก็จะมีแบบ Tesla Destination หมายความว่าเป็นจุดที่เทสลา ชาร์จโดยเฉพาะครึ่งชั่วโมงเต็ม
โอเคครึ่งชั่วโมงเต็ม
อ่ะ เต็มแฮร์รอดมีMandarin Oriental มีคือที่สถานที่สำคัญสำคัญจะมีที่ชาร์จรถ ส่วนถ้าใครไม่ได้ขับเทสลาไม่ต้องห่วง เพราะว่าที่ชาร์จรถก็จะเยอะมาก
อืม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 
แล้วก็ เราคือสามารถดาวน์โหลด map ลงมือถือได้เลย แล้วถามว่าเออที่ชาร์จที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนมันก็จะพาเราไปเลย
เดี๋ยวแต่น้องถามหน่อยว่าเราไปชาร์จเติมอย่างเงี้ยมันเสียเงินไหม
จะ เสียเงินแต่ว่าถูกมาก ถ้าเทียบกับว่าแล้วเนี่ยเติมเต็ม100%ขับได้360ไมล์เนี่ย เสียเงินมากสุดนะ12ปอนด์ คิดดูสิ 12 ปอนด์กับ360ไมล์แล้วถ้าเกิดไปเติมน้ำมันต้องกี่สิบปอนด์ถึงจะขับได้300ไมล์
เออ อืม ตอนเนี้ยคิดเลขไม่ทันแล้วอะ <laughs> ตอนเนี้ยพอพูดเลขคิดไม่
เออถูกไหมเอา เออเอาเป็นว่า12ปอนด์12ปอนด์ขับได้300ไมล์ปกติ10ปอนด์เนี่ยก็น่าจะขับได้ประมาณแบบ ครึ่งวันวันหนึ่งอย่างเงี้ยเต็มที่
อื มซึ่งพี่วีอะเคยขับรถที่เป็นเติมน้ำมันมาก่อน
อืม ใช่
ก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะใช่ไหม
ตอนนั้นขับมินิก็ประหยัดมากแล้วอะเพราะมันเป็นรถคันเล็กเนาะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็มันจะคล่องตัวก็ถือว่าแบบเฮ้ยเดือนหนึ่งค่าน้ำมันไม่ได้เยอะเลยแต่พอมาใช้ไฟฟ้ากลายเป็นว่าโอ้ยมันประหยัดยิ่งกว่าขึ้นไปอีก
เพราะ และอย่างหนึ่งที่ต้องบอกก่อนคือพี่วีอ่ะบอกว่ามันจะมี autopilot
อ่า
ซึ่งวันนี้ขอไม่ลองนะ
เอาลองเลยไหมเอาไหมเอาไหมเอารุ่น
ลองเหรอเหรอ คุณพี่เดี๋ยวก่อนคือเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนก่อนลอง autopilot จะบอกว่าตอนนี้กำลังเดินนะฮะผ่านนะฮะเดี๋ยวคนชอบบอกว่าเห็นหน้าดิฉันอย่างเดียวไม่เห็นกรุงลอนดอนเลยนะฮะตอนนี้เรากำลังขับรถผ่านแฮร์รอด
เออ
ลูกกอล์ฟไม่ได้มาแฮร์รอดนานมากแล้วนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะลูกกอล์ฟได้ บอกลาโลกแฟชั่นแต่ญาติดิฉันไม่ลา
อืม ฉันลาไม่ได้นะ
ไม่ลาเลยเพราะว่าญาติดิฉันทำงานร้านแฟชั่นดังแต่ว่านี่คือแฮร์รอดนะคะความสวย นะคะให้คนที่ดู vlog อยู่ได้เห็นบรรยากาศบ้างนะคะวันนี้ vlog ขิงข่า vlog กุ๊กกูของเรานะคะก็จะได้มีภาพบรรยากาศมาฝากบ้างนะคะ นะคะเอาแล้วนะนะคะอ่ะ
นี่เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าฉันเอา
มาต่อ เธอ autopilot เหรอ
ขาดิ ขาฉันไม่ได้เหยียบอะไรเลยขาฉันอยู่อย่างนี้ฉันอยู่อย่างนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยฮัลโหล
เดี๋ยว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 นี่เดี๋ยวเรา autopilot แล้วเหรอ
ใช่แต่งหน้ากันไหม
ไม่เอาเดี๋ยวก่อนนี่เรื่องจริงปะเนี่ยเฮ้ยนี่เป็นคือมันอาจจะฟังดูเหมือนเราอาจจะดูแบบ
เอาเรื่องจริง อืม
ใหม่กันอะไรอย่างงี้เพราะมันใหม่จริงๆนะ
ใช่
คือเวลาเราได้ยินคำว่าเรากำลังนั่งอยู่ในรถที่มัน autopilot
อืมเนี่ยมันจะเห็นได้ตรงนี้พอขึ้นเป็นสีฟ้าปุ๊บก็คือว่ามันดูแลเองขึ้นพวงมาลัยก็คือจะแบบทุกอย่าง auto หมด
นี่คือ auto จริงใช่ปะ
จริงๆเอาดูขาดิฉันเนี่ยอ่ะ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 ฮัลโหลฮัลโหลดูทำแบบนี้
ไม่แล้วเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ได้เหยียบคันเร่งไม่ได้อะไรเลย
คุณเนี่ยมือเบอร์คุณแล้วคุณใช้บ่อยไหมคุณใช้บ่อยไหมอี autopilot อะ
ฮัลโหล ไม่บ่อยแต่ใจใจก็แบบกลัวป่ะแต่ความจริงก็เคยลองหลายครั้งแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นปะจะหยุดก็หยุดเองมันจะมีเซ็นเซอร์หมดเห็นไหมมีรถเมล์ข้างหน้าก็หยุดเองก็จบ
ไม่แต่ว่ามันไม่มีไม่เอาดิแต่ยังแบบยังมันไม่มี
อืม
moment ไหนที่คุณพี่รู้สึกแบบ รถมัน มันไม่ได้ป่ะหรือว่ามันก็เสถียรมากจริง
มันจะเถียรมากจริงๆมันจะเถียรแต่กฎหมายยังรองรับคือที่ถ้าอเมริกานะสามารถคุยอย่างนี้แล้วมือไม่ต้องจับพวงมาลัยได้เลย
ๆอ๋อ
แต่ที่นี่กฎหมายอังกฤษยังบังคับว่าคนที่ใช้ autopilot แล้วขับเทสลาเนี่ยมือต้องจับพวงมาลัย
โอเค
ไม่งั้นถ้าตำรวจมาเห็นหรือมาเจอเนี่ยก็ถือว่าเราผิด
โอเค
เนาะเพราะฉะนั้นมือยังต้องจับเพราะมันก็ดีมันก็หมายความว่า
โอ้ เราก็ได้ควบเราก็ถูกต้อง
เรายังควบคุมมันไม่ใช่อย่างนี้ยมันก็แบบเฮ้ยมันก็เกินไปปะ
แล้ว เราจะเต้นอยู่ในนี้ไปเรื่อยอย่างเงี้ยหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ มันก็ไม่ได้ไงเอออ่ะพอไฟแดงก็หยุด
get ป่ะ นี่นางหยุดเองเหรอ
หยุดเอง
แล้วนะอ๋อเพราะว่าระบบ
อืม
navigation นางไง
ใช่เพราะนี่ไงเห็นหน้าจอไฟแดงอ่านทุกอย่างอ่านคนขับจะเนี่ยคนเดินไปก็มีแบบทุกอย่างเลย
ซึ่งคุณพี่คิดว่า
มันคือ future มันเหมือนแบบว่ามันคืออนาคตแต่มันคือปัจจุบันอะ
ชอบคำนี้มันคืออนาคตแต่มันคือปัจจุบันแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนน้องจะลองดูสมมติตอนนี้คุณพี่เดี๋ยวลองดูถ้ามันไฟเขียวนะ
ว่าป่ะ เออ ปัจจุบันอืม อืม
แล้วเดี๋ยวมันจะไปให้เองหรือเปล่า
เอามันก็ต้องไปเองสิแต่ทีนี้เนี่ยวิธีการหยุดควบคุม autopilot ก็จะง่ายมากเลยแค่สมมติว่า เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันขับเร็วเกินไปแล้วหรือว่าเราไม่มั่นใจแล้วก็แค่เหยียบเบรกครั้งหนึ่งทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม
อ่ะเดี๋ยวน้องดู
เพราะฉะนั้น การเริ่มการอะไรก็จะง่ายมากๆเลย
เดี๋ยวน้องดูนะพอมันเขียวปุ๊บว่ามันจะไปหรือเปล่าก็ต้องไปสิ
อืม ก็ต้องไปอ่ะเออมัน
แล้วสรุปไม่ไปโป๊ะนะ
เออโป๊ะสิกูคืนเลยนะกูคืนเลยนะคันเนี้ย
ไม่คืนไม่คืนไม่คืน
อย่า เออ
ไม่คืนอันนี้ขอบคุณมากเลยถือว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาน้องมากเลย
ใช่
อยากได้ที่ทุ่งลุงสักคันหนึ่งไม่น่าจะ navigate ได้ที่นั่นนะที่ทุ่งลุงอ่ะ
แต่ว่าแต่ ใช่แต่ปัญหาที่เมืองไทยคือแบบ มันยังไม่ได้ auto มากป่ะหมายความว่า
อ้า วคุณพี่นางไปเอง
อะไรอ่ะ เออหมายความว่าเออวิธีการอ่าน map ของคนไทยไม่ใช่ของคนไทยของประเทศไทย
อืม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 
มันไม่ support กับเทสลา
อืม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 
อืม อย่างแล้วแบบไม่รู้ว่ากฎจราจรของคนไทยกับเมืองไทยเนี่ยมันเข้มข้นร้อนแรงแค่ไหนตรงที่ว่าที่เนี่ยทุกคนมันต้องรักษากฎหมดเพราะกล้องมันเยอะมาก
โอ้ยเดี๋ยวบอกอย่างหนึ่งนะไหนไหนพูดเรื่องขับรถนะคือที่นี่อ่ะอาจจะเป็นเหมือนหลายๆที่ในยุโรปคือการได้ใบขับขี่
อ่าใช่
ไม่ง่ายคุณพี่ย้ำสิ
ง่ายเลย โคตรจะยากคือมันยากตรงที่ว่าเราต้องอ่านจริงๆแล้วก็ต้องทำข้อสอบแล้วก็เข้าใจกับมันจริงๆอืมไม่งั้นก็คือไม่ได้มาง่ายๆเลย
อืม ดังนั้นอย่างแรกที่เราต้องบอกจริงๆคือมันคงมีคนขับรถที่แบบว่าไม่โอเคแหละแต่ส่วนใหญ่ที่ลูกก็ประสบมานะเราเจอแต่คนขับรถที่เคารพ
อืม ค่อนข้างโอเคใช่มันเป็นเพราะว่า
กฎจราจรเนาะ
การที่แบบเราผิดกฎจราจรเนี่ยแล้วก็การที่โดนหักแต้มอ่ะการโดนหักแต้มไปครั้งหนึ่งมันก็ประมาณ3แต้มถ้าจำไม่ผิดนะแล้วเราจะมีทั้งหมด12แต้มเนาะ ทีนี้เนี่ยการโดนหักไปเรื่อยๆอ่ะแล้วจนสุดท้ายอ่ะ มันโดนยึดใบขับขี่ไปอ่ะมันทำให้ขับรถไม่ได้เลยนะประมาณปีหรือ2ปี
อ
แล้วถ้าเกิดโดนจับขึ้นมาก็มีสิทธิ์อาจจะไม่ได้ขับไปอีกนานแสนนานแล้วก็มีความผิดทางอาญา
ืม อืม
เออเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเข้มงวด มาก อืม
ซึ่งจะให้พี่วีย้ำเพราะใน vlog ที่แล้วอะน้องพูดประเด็นหนึ่งว่า อันที่น้องชอบมากคือทางม้าลาย
อ่ะ
ทางม้าลายที่มีตุ้มเหลืองๆแล้วกระพริบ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 อะคือรถต้องจอดตลอดนะ
ใช่
อันนี้รถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์อะไรก็จอดหมดตอนคุณพี่ไปเรียน
อืมถูกต้อง
ใบขับขี่มาเขาซีเรียสกับอันนั้นมากมา
ซีเรียสมาก เพราะว่าเขาให้ priority กับ คนใช้ถนนทุกคนไม่ใช่แค่รถ แต่คนที่ใช้คนที่เดินด้วย เพราะฉะนั้นถนนมันไม่ใช่แค่สำหรับรถ มันคือสำหรับคนเดินด้วย
อืม เลิ
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้น
ศ
priority มันก็เท่ากัน ไอสัญญาณเหลืองๆเนี่ยไอปุ่มปิงปองเนี่ย คือใครใครก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดเห็นคนเดินข้ามปุ๊บเนี่ย ต้องหยุดและจอด ไม่จำเป็นต้องมีสัญญาณจราจรเลย
อืม
และถ้าไม่ทำตามก็ถือว่ามีความผิด ทีนี้เนี่ยด้วยความที่อย่างที่บอกไปแล้วว่ากล้องที่ลอนดอนเนี่ยอย่างเหลืองๆเนี่ยคือกล้องเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันจับความเร็วเราขับเกินหรือทำอะไรผิดก็ตามเนี่ยไม่ต้องมีตำรวจจราจรใบสั่งจะถูกส่งไปที่บ้านเลย
แค่นั้น
แค่นั้นเพราะว่า
แล้วอย่างที่บอกว่าใบขับขี่มันยากแล้วมันแพงไงเนาะ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องรักและก็เคารพกฎจราจร เพราะว่าได้มาก็ยากแล้วแต่รักษาก็ยากกว่าเนาะ
นั่นแหละอะคำถามสุดท้ายก่อนปล่อยคุณพี่ไปนะคะเราจะได้ขับรถแล้วก็มีสมาธิคุณพี่เคยโดนตัดแต้มในการขับรถมา
เออ จ้ะ ไม่เคยจ้ะเออฉันพราวไม่เคย 12 แต้มเต็มตลอดทั้งภายในระยะเวลา10
ว้าย นี่เรื่องจริง เรื่องจริง
ปีที่ผ่านมา
เรื่องจริง
จริงสุด
เฮ้ยพลเมืองดีหรอ
พราวมะเออ ดีสุดจ้าแต่ถามว่าขับซ่าไหมล่ะเธอมาดูกันจ้ะ
ขับซ่ามาอีกเรื่องหนึ่งนะคะวันนี้เราก็ลาแล้วนะคะจากกรุงลอนดอนนะคะ
เออ
vlog ขิงข่าถ้าคุณชอบพิมพ์กุ๊กกูมา
ดูหนังได้แล้วก็คาราโอเกะได้
งงไปหมดดูหนังได้โอ้ยังไม่ไปดูหนังอีกคาราโอเกะอีก
สิคะอ่ะดู นี่ไงเห็นไหม มี entertainment มีเว็บใช้คือทุกอย่างอ่ะเธออยากทำอะไร
อะไรไม่รู้เต็มไปหมดงงไปหมดแล้วแล้วมันทุกอย่างมันดูแบบ
จะเล่นเกมจะอะไรอย่างนี้
เก็บมันดูไม่รู้จะโอ้ยหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยหายไปไหนหมด
แล้วข้างบนเป็น glass หมดเลยนะ เออเป็นกระจก
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนกลางวันก็จะแสงสาดส่องก็จะแบบเออถ้าไม่ใส่
ร้อนไหมยอมรับ
ไม่ร้อนเพราะว่ามันเขาติดฟิล์มให้ก็โอเค
เออเออ
เราสามารถติดฟิล์มเพิ่มได้ด้วย
เออเออเออ